เนาะค่ะมื้อนี้น้องข้านก็มาอยู่ที่บ้าน ดงป้าแดงเนาะค่ะมาติดตามเบิงผู้ที่ได้ทานเนาะสมุนไพร อ่าสมโกเนาะค่ะสมโกก็คือสมเกาหลีตังกุยพัดเนาะค่ะเพิ่นป่วยเป็นหยังเฮาตามมาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะ สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณแม่ชื่อว่าแม่หยังเนาะค่ะ
แม่ท่องม่วนจ้ะ
แม่ทองม่วนบ้านนี้บ้านหยังแม่
บ้านดงปลาแดงจ้ะ
เป็นหยังเนาะค่ะ
เพิ่นตกนางลานค่ะนางลานผ้าหักลง
นางรานนะคะเป็นโดนไปค่ะแม่
เป็นตั้งแต่วันที่สิบสามสิบสามมีนา
สิบสามมีนาเนาะ ค่ะ วันที่สิบสามจ้ะ
ประทานมา จากวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดออกโรงพยาบาลแล้วค่อยได้ทาน
ค่ะแล้วทีนี้เนาะทานแล้วเป็นอะไรคะแม่
ก็อาการก็ดีขึ้นจ้ะ ดีขึ้นแต่ว่าแผลแผลที่ผ่าตัดนี่ก็ บ่ปวด แล้วเพิ่นก็นี่ละแม่ก็ให้กินอย่างนี้ครับ อีกอย่าง คาเวียร์บอกหรือไง
พานาเดียปะคะเอาเอามาเบิ่งเนาะค่ะ
พานาเดีย
พานาเดียเนาะ นี่บ่คะแม่
จ้ะ
ค่ะ
นี่แหละคือเอาให้ลูกไส้หมดเลยนี่
ค่อยกินเนาะ
จ้ะ
ค่ะบำรุงเนาะ
จ้ะ
แล้วทีนี้ได้ได้กินแล้วดีขึ้นว่าการดีขึ้นว่าหรือเป็นอะไรคะแม่
อาการดีขึ้นจ้ะ จังนี้เพิ่นอยากนอนเพิ่น นอนหลับ
อืมอันนี้อันนี้คือหลับเนาะ
จ้ะ
ค่ะ ค่ะเนาะค่ะ อันนี้คือได้ทานแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ
หน้าตาเพิ่นกะอันนี้สดใสอยู่ มื้อนี้เพิ่นนอนหลับมั้ง
พักผ่อนเนาะค่ะ
จ้ะพักผ่อน
นี่คือทีมงานที่มาด้วยกันเนาะค่ะมาเยี่ยมเนาะผู้ป่วยที่ ทานสมโกพัดนะคะตกนางล้านค่ะ ลูก
ตกนั่งร้านสูงสี่เมตร
ลูกนั่งได้บ่คะแม่
มันนั่งได้อยู่จ้ะ
อืมตอนนี้ถือว่า อ่าช่วงปรับเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะเจ็บบ่เจ็บบ่ช่วงนี้
ใช่
ถ้าเกิดว่าอัน ตอนที่ท่านอันนี้แล้วน่ะบ่ได้บ่นเจ็บแม่นบ่คะหรือไง
บ่จ้ะถามก็บ่เจ็บ
อ๋อ
บ่บ่ได้เจ็บ
ได้ทานอยู่สามสามสี่อย่างเนาะค่ะกับ
จ้ะ
พานาเดียเนาะอีกอย่างหนึ่ง
สมเบิดเด้แม่ก็เลยเอาพานาเดียมา
นะคะ อืมค่ะ ตอนนั้นสมหมดเนาะค่ะ สุดยอดนะคะสมเกาหลีตังกุยพัดจักมือค่ะแม่เนาะหนูลืมถาม
นอนโรงพยาบาลสิบสองมื้อจ้ะ
สิบสองมือ ค่ะ
เพิ่นย่างได้บ่จ้ะ
แล้ว
หมอยังบ่ให้ย่างแม่
แล้วมีส่วนไหนหักมั่งคะ
ส่วน กระดูกกระดูกสันหลังแล้วก็เชิงกราน
แต่แต่ก็ลุกลุกนั่งได้
จ้ะ ลุกนั่งได้แล้ว ลุกนั่งเองเด้ค่ะ
ค่ะ
บ่ได้ช่วย
ค่ะ
เพิ่นนั่งเอง มื้อเช้าเพิ่นก็ลุกนั่งเอง เพิ่นอยากย่างไปเข้าห้องน้ำ แต่ว่าหมอบ่ทันให้ย่าง เพิ่นย้านมันรับน้ำหนัก
ค่ะ ขอบคุณค่ะแม่เนาะค่ะขอบคุณเนาะเป็นวิทยาทานให้
จ้ะ
อ่า คนที่เพิ่นเป็นทีหลังเนาะค่ะ
จ้ะ
เพิ่นได้รู้เนาะค่ะนี่เนาะค่ะโสมเกาหลีตังกุยพัดเนาะค่ะ
จ้ะ ค่ะ
แข็งแรงจากภายในสดใสสู่ภายนอกขอบคุณค่ะ